โอ้ย ไปซ่องอึ่งเมื่อคืนเนี่ย บ่มีอึ่งเลยพี่น้องเอ้ยฝนตก ฝนตกก็แห้งแห้ง บ่ได้อึ่งก็เลยลงไปทงนา ไปก็ไป หาซองเบิ่งเขียดละแต่ไปเห็นปลาหมอ ได้ปลาหมอมาหาหกตัวโอ้ยมีแต่ตัวไข่ๆที่ย่างลาบจักหน่อยเนี่ย ไข่เต็มท้องเลยงามแท้ๆตัวมันบักใหญ่ ปลาหมอไหมที่ตัวใหญ่สบุ ลาบเขาลาบใส่ผักอหย่างน้อที่แซ่บน้อ เขาลาบแบบใดบุบ่เคยลาบเลยเทีย ลองเบิ่ง เทียมันแซ่บ พาไม่ปิ้งก่อนนี่ อืมพาไม่ปิ้งกับพาบ่ตรงเนาะ อืมอืม อืม ไม่ปิ้งเขาทาเยอะไม่ปิ้ง อืม เออ มาพอแล้วทำ เดี๋ยวแล้วอันหนึ่ง ที่บาดมือใช่ไหม แล้วแล้วอันหนึ่ง อันที่สอง อืม นี่ เออ โอ้ ไปส่องอึ่งเมื่อคืนนี่ ไม่ได้อึ่งเลยลงไปหาปลาได้มาแค่นี้ละไข่เต็มท้องเลยเนี่ยโอ้ย ย่าง ลาบจักหน่อยนะ เบิ่งเด้อใส่เกลือไว้แล้วเรียบร้อยโอ้ย พูน หกตัวนึงเด้เนี่ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ อืม อืม ใส่ไม่ปิ้งละทีนี้ โอ้ คุณน่ะเบิ่งปลาอยู่คุณ ใส่กลับหัวกลับหางบ่ไม่ปิ้ง เบิ่งไข่มันดูคุณ คุณไข่มัน อืม มันแซ่บเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ เจ็บตั้งแสบแซ่บไปถึงสวง ตัวนี้เอาลงแล้วก็อืมเอามา ตัวนี้เอาไว้โดนแม่เบิด ปลาไข่ปลาหมอไข่ อืม มัดก่อนให้ อืม มัดตอกตอกเกี้ยว อืม แล้วอันนึงไม่ยังแล้ว โอ้ยไข่ไข่ไข่ แซ่บแซ่บแซ่บ อืม นี่ไข่มันเนาะ อืม ห่วย ไม่ได้หาน้ำยิบ ญาติไหมล่ะ หาเราบ่หาญาติกันเลย อืม นี่ โยนเบิ่งเด้อพุ่นเห็นบ่ ตัวใหญ่บ่ อืม อ้าวย่างทีนี้ โอ้เอาไปปิ้งลงก่อนลืมไป อืม ได้ปิ้งง่ายๆเนาะเวลาอืม เนี่ย ปิ้งปลา ธรรมชาติปลานา ปลานาเด้นี่บ่แม่นปลาไห่เด้นี่ ไปส่องมาเมื่อคืนน้ำมันออก ฝนตกแห้ง ลองอึ่งบ่ได้อึ่งเลย ลงไปนาก่อนนะว่าทำมีกบมีเขียดพอเลยซองเนี่ย เออไปเห็นปลาก่อนเลยเลยปลามา ก็เลยเอาปลาแล้วได้แค่นี้พอแล้ววะ ได้มา จักสิบกว่าตัวนี่ละได้แบ่งพี่แบ่งน้องกินไปน้ำในคนละตัวสองตัว
โอ้ปังย่างปลาใบใหม่แล้วตาเอ้ย ปลา มันแท้ๆเว้ย โอ้ยตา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 ยอย่างมันมันพี่น้องเอ้ยวันนี้ยายจะลาบปลาเด้อนี่ ลาบปลา
อันนี้
<laughs> ปลาหมอตาไปซ่องเมื่อคืน
อันนี้สุกไม่ได้ยาย
อืมตาไปซ่องเมื่อคืนไปซ่องเอิ้งพอได้ปลามาห้าหกโตปลาหมอมีแต่ตัวไข่ๆนี่เอามาย่างว่าจะลาบ เบิ้งโอ้ยอย่างไข่ นี่เดี๋ยวจะลาบเนาะ ย่างให้มันสุกอีกจักหน่อย เอานี่ใส่ดีกว่าเว้ย โอ้ ย่างปลาหมอไข่ไข่ อืม นี่ จะได้ลาบ โอ้ยย่างปลาหมอย่างปลาหมอ มันจวดจวดเลยเว้ย มันจวดจวดเลยไข่เต็มท้อง อืม จะได้กินลาบ กินลาบปลาหมอ ไข่เต็มท้อง นั่งซิมก่อนเดี๋ยวมันจะไหม โอ้ย ลาบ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  ปลาหมอนะ
นี่มันนวดปึ๊บตะนี่ยาย
อะ อันนั้นอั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 นอะไรแล้วเขาเรียกครีม
เนี่ย
อ่า ปลาปลาหมอนะพี่น้องมันมันจวดจวดเลยไข่เต็มท้อง ฝนมาตกแห้งเด้อเมื่อคืนฝนตกแรงแรง ปลามันก็เลยออกทุ่งนา ตาคนขึ้นโคกไปซองอึ้งบ่ได้พาดลงไปทงพุ่น ไปได้ปลาหมอมาเนี่ย สิบกว่าโตมีแต่โตไข่ไข่ เอ้ยย่างอยากกินลาบเพิ่นวะ ลาบก็ลาบเว้ยวะเดี๋ยวย่างให้มันสุกก่อน
อันนี้คือกันบ่นี่
บ่คือดอก อืม โอ้หอมเลยเว้ย หอมแหละหอมแหละหอมหุยหุยเลย อืมหอม โอ้ย มันเต็มท้องเลย มันเต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ย มันจวดจวดเลย เดี๋ยว จะได้กินลาบ เปิดไก่จะสุกแล้วไก่จะสุกแล้ว ปลาหมอไข่ ไข่เต็มท้อง วันนี้ได้กินลาบ ไปลาบก่อนนะหาผัก
ยาย เป็นยังไง เหนื่อยไหมนี่แหละงาน
เอ้ย
เออ หัดจักเลียเบิ่งรู้จักเลียเบิ่งไหม
จะช่วยตาเบิ้งตัวเนาะ
อืม
แดดมันยิงร้อนนี่ดูแดดดู
เออ
โอ้โหแดดเข้าตานี่ตา
อืม
จะช่วยกันจะได้แล้วนะ
แดดเข้าตาดีกว่าเข้ายายเลย
เหยียดส่ง
อืม
มันเข้ายายที่นี่มันบ่เข้าตา
อืม อืม
หัดเลื่อยไว้ตัว
อืม
โอ้ยเดี๋ยวห่อนยายตาเออ
อืม
เออร้อนแต่เนาะบาดนี่แดดเปรียงเปรียงแต่วันเนี้ย
เห็นไหมล่ะ เป็นไง
เอ้ย รู้แล้วรสชาติงานเนาะ
อืม
เลื่อยไม้ไปให้เขาเนี่ย เขาจะปลูกดอกไม้นะตา
อืม
เออมาตัดในป่ายุคค่านี่มันก็ ลมมันบ่เข้ามันก็ฮ้อนเนาะ
อืม
เฮ็ดตาฮ้อนก็เลยยายก็เลยซอย ซอยซอยเรื่อยนะ
อืม
เรื่อยเป็นคือกันละว่าเฮ็ดแต่ว่าก็ได้เนาะ
อืม
เออ
<laughs>
คักแท้
เข้าท่าเว้ย
เอออาชีพเป็นอย่างนี้เด้เนาะ
อืม
สองเท่าทำมาหากิน
อาชีพสุจริต
อาชีพนี่สองตายายนี่พี่น้องเอ้ยนี่
อืม
เอาไปให้เขาเวลานั้นก็เอาไปแหลมชอกชอกชอกให้เขาไปตอกโป๊กโป๊กโป๊ก
อืม อืม
ปลูกดอกไม้เนาะ
อืม
เดี๋ยวอีกคนนึงตา
อืม
เดี๋ยวเด้ออีกคนนึง ช่วยกัน เหนื่อยตัว
<laughs>
โอ้ เดี๋ยว อีกคนนึง
อืม
เปลี่ยนท่านึกคือหงายเงิบอย่างนี้วะโอ้เนาะ เดี๋ยวอีกคนนึง เปลี่ยนท่านั่งแล้วหงายเงิบเลยโอ้ยแดดมันยิ่งร้อนนี่อู้เนาะ เออเออเออ
อืม
เออเนี่ยเป็นคือกันละวะเห็นแต่ว่าก็ได้เนาะ
อืม
ไม่ใช่จะมารอกินอย่างเดียวเนาะตาเนาะ
อืม
เออซอยกันตัว คนละมือคนละไม้เออคนละไม้คนละมือ มันใกล้จะเที่ยงแล้วนี่เห็นบ่นี่
อืม
จะฟ้าไปบ้านเดี๋ยวอีกคนนึง เฮ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนตาให้ตาไปตัดยายจะไปลากออกมาอีก
อืม
โอ้ยงามแล้วตาเนาะ
เนาะ อืม
โอ้ย ฮ้อน
อืม
เร็วเร็วเร็วตาเร็วเร็วฝนมืดมาแล้ว ยายตัดเลื่อยให้เสร็จแล้วนะ ภาษาเลื่อยอยู่ในโคกในป่าร้อนเกือบตายมันถึงบ้าน มันเลื่อยอีก ตัดมาต้นยาวๆ ตัดเสร็จแล้วก็ เอาทำฟืนบัดนี้ เอาท่อนมาแล้วก็ทำฟืน ตัดทำฟืนเด้อบัดนี้ นี่เอา ที่เหลือก็เอาเฮ็ดฟืนเลื่อยไว้ตากแดดไว้เอาไว้ โอ้เออ ตัดมาแล้วก็มาเลื่อยเลื่อยมาแล้วก็มาเหลา เอามาแลม แลมเสร็จแล้วก็ไปส่งเขา ที่เหลือก็เลื่อยไว้เฮ็ดฟืนสำนี่เลื่อยเป็นท่อนตากแดดไว้ เอาไว้เฮ็ดฟืน โอ้ เลื่อยเหนื่อยเลื่อยหลายก็กำลังตาเอ้ย
อืม
เติมเติมกำลังไหมตา เออเดี๋ยว อ่ะตาตาเปิดเติมกำลังก่อนตา เดี๋ยวมันจะเลื่อยหมดแล้ว อืม
เบิดตรงเนี้ย
ไป เพิ่มกำลังทุเนาะ ตัดพื้นให้มันแล้วนี่
อืม
นะ <laughs> พลัง นี่แหละของนี้ทำอะไรมันก็แล้วขาดอันนี้บ่ได้หรอก กำลังเนาะจะได้มีกำลังถ้าบ่ได้กินเลยเป็นจังได จะมีแห้งเนาะ กินพอได้กระชุ่มกระชวย กินกาแฟนำกันเด้อพี่น้อง กินแล้วก็เฮ็ดงาน เมื่อเช้าไปตัดไม้โคกบนโคกพูนแล้วก็นั่งเลื่อยเนาะ นั่งเลื่อยเป็นท่อน ตาเป็นคนตัดยายก็เป็นคนลากมาลากออกมายายก็นั่งเลื่อย โอ้ยลมมันบ่เข้าเนาะมันป่าอยู่ค่า มันฮ้อนฮ้อน เลยบอกตาตาเอาไปเลื่อยอยู่บ้านอีกเถอะวะ ลากเลื่อยอยู่พุ่นได้น้อยหนึ่งลากมาบ้านที่เหลือเป็นส้นมันแบบนี้ จะได้เอาไว้เลื่อยเฮ็ดฟืน เลื่อยสั้นๆสั้นๆตากแดดไว้เอาไว้เฮ็ดฟืนเนาะ เสียดายตัวตัดแล้ว มีแห้งมีแห้ง เลยอีกสักหน่อย ไว้เฮ็ดฟืน ฝนก็มืดมากแล้วนะ เออ ทำฟืน เออ โอ้ยได้หลายเติบเด้อตากแดดไว้ เลื่อยไปเลื่อยมาก็ม่วนดีเว้ย เลื่อยไม้เสร็จแล้วตาพาไปตลาดนี่เด้อขี่รถพ่วงน้อยไปตลาดเด้อตาเด้อ
เออ
พากันไปเที่ยวเนี่ยแม่ขึ้นรถ สองแถวน้อย ทำงานเสร็จก่อน
เยยาวแท้เยสั่นหน่อย
ไปตากแดดตัวสำเนียมจะได้แห้ง เฮ็ดหยังก็เหนื่อยหมดเนาะ นอนอยู่ซื่อๆก็ยังเหนื่อยได้เดี๋ยวนี้ หยุด เด้อ แมลงอย่าปวดแขนเด้อยายเด้อ <laughs> อย่าบ่นนะเอ๊ะทำไมยายปวดแขนอย่าบ่นนะ ปวดเพราะอันนี้อันนี้ อย่าบ่นนะว่าปวดแขนแมลง ใช่ป่ะโอ้กูทำไมกูปวดแขนแต่วะ ที่ไหนได้ ออกกำลังกายโอ้พอแล้วละ ไปตากแดดก่อน แดดมันกำลัง มันจะได้แห้ง ใส่กระตาก่อน เก็บเอาไปตากแดดไว้โอ้ย เอาไปเทตากแดดไว้มันจะได้แห้งจะได้เอาไว้ต้มไว้แกง แล้วตาเร็วๆเร็วๆตาเร็วๆ ของยายเสร็จแล้วเด้อหน้าที่ยายเสร็จแล้วเหลือแต่ตาแล้ว แหลม ยายเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปตากแดดไว้ โอ้ ตากแดดไว้ให้มันแห้ง เอาไปก่อไฟก่อฟืนเห็ดฟืน โอ้ยตากแดดก่อน แห้งไวๆเด้อฟืนเด้อ ตากแดดไว้เอาไปตากแดดไว้ ฟืนมันยังหายากอยู่ มันยิ่งหายากหาซาอยู่ ตัดไม้มากเอามา เป็นท่อนไว้เลื่อยไว้ ตากแดดไว้ก่อน โอ้ย เจาะเจาะจ้องจ้องเด้อหางเด้อ เร็วๆตา โอ้นตา ตาเราไม้พุ่น <laughs> เร็วๆตาเด้อจะได้ ไปเที่ยว